นี่จ้าเพื่อนๆจ๋าเจอแล้วค่ะใบยอใบยอจะอยู่ข้างบ้านพี่สาวเนาะปกติแม่ก็มาเก็บอยู่เรื่อยๆค่ะเพราะว่า บ้านนี้ชอบกิน แกงกะทิใบยอใส่ปลาดุกนะคะ เมนูนี้เป็นเหมือนเมนูประจำบ้านเลยค่ะ เนี่ยขาดไม่ได้เลยถ้าเกิดว่าใบยอแตกยอดปุ๊บ ต้องทำเมนูนี้ทันทีเลยนะคะ เดี๋ยวแม่เก็บก่อนนะ พอดีมีปลาดุกอยู่ตัวหนึ่งตัวใหญ่ๆเหมือนกันนะแม่ เอาไปพอประมาณแล้วกันค่ะ นี่สวยๆอ่อนๆทั้งนั้นเลย อีกสักยอดหนึ่ง ค่ะ นี่จ้ะ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวไปทำกับข้าวกันนะคะ ไปเลยจ้า นี่ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวมาหั่นใบยอก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเอาไปล้างเนาะ เมื่อคืนฝนตกหนักมากเลยค่ะเนี่ย หนักแบบอู้หนักสุดๆเลย เหรอ เดี๋ยวก่อนค่ะ วันนี้เดี๋ยวแม่จะวันนี้เด็กๆแม่ก็จะทอดปลาให้กินเนาะ ซื้อปลานิลมาไว้อยู่เดี๋ยวแม่ทอดปลาให้กิน ดูอะไรเอ่ยดูการ์ตูนเหรอคะ มาเดี๋ยวแม่จะมาหั่นก่อน <laughs> นี่จ้า เลือกแต่ใบอ่อนๆเลยนะคะใบแก่ไม่เอาค่ะ ใบแก่มันแข็งด้วยแล้วก็กินไม่อร่อยต้องใบอ่อนๆเท่านั้นนี่จ้ะ นี่ค่ะ อะไรลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จแล้วค่ะใบยอค่ะเดี๋ยวไปนู่นเลยค่ะเพราะว่าแม่เตรียมปลาไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปแกงกันเลยนะจ๊ะ เตรียมกะทิเลยนะคะเดี๋ยวจะเอากะทิไปตั้ง ไฟให้แตกมันก่อนเนาะ แค่นี้ค่ะ นี่จ้ะเพื่อนๆอันนี้พริกแกงแม่ซื้อมาไว้แล้วเนาะ ใช้เป็นพริกแกงเผ็ดก็ได้ค่ะแกงเผ็ดแกงพะแนงอะไรก็ได้ แล้วก็ปลาดุกแม่เตรียมไว้แล้วปลาดุก แล้วก็เดี๋ยวเรามาหั่นเพราะว่าจะใส่กระชายลงไปด้วยนะคะใส่กระชายเตรียมพริกไว้ทำลูกโดดแล้วก็ต้นหอมใส่นิดนึงค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวหั่นกระชายไว้ก่อน เป็นสูตรแบบง่ายๆทำกินเองได้ที่บ้านเลยนะคะ แต่เมนู แกงกะทิใบยอปลาดุกเนี่ย เป็นเมนูแบบ ประจำบ้านหลังนี้เลยค่ะกินประจำแล้วกินไม่เบื่อด้วย ถ้ามีปลาดุกแล้วก็คือต้องได้ทำแน่นอนเลยค่ะเมนูนี้ขาดไม่ได้เลย อร่อยจริงๆนะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆดูแล้วก็ลองทำดู อร่อยมากเลยค่ะ มันจะได้รสขมของใบยอนิดหน่อย อันนี้ได้แล้วเนาะพักไว้ก่อน หั่นต้นหอมไว้เลยต้นหอมมีแต่ใบนะคะเพราะว่า แม่ก็จะลอกเอาแต่ใบเนาะ ถ้าใช้ต้นด้วยเดี๋ยวต้นมันจะหมดเพราะว่าเราปลูกไว้ไม่เยอะเราปลูกไว้แค่นิดๆหน่อยๆพอได้ทำกับข้าวค่ะ นี่จ้ะเพื่อนๆกะทิเริ่มแตกมันแล้วค่ะเดี๋ยวแม่ก็ใส่พริกแกงลงไปเลย พริกแกงประมาณนี้ก็พอค่ะเพราะว่าปลาเราไม่เยอะเนาะปลาตัวเดียวเอง นี่ค่ะ แล้วก็ ละลายน้ำพริกเนาะ เหมือนเป็นการคั่วกับกะทินะคะ คั่วกับกะทิทิ้งไว้ก่อน ให้เขาเริ่มงวดแล้วเดี๋ยวแม่จะ ปกติเวลาแม่ทำเนาะแม่จะปรุงรสไปเลยนะคะมันก็จะใส่ทั้งผงชูรสรสดี น้ำปลาบ้างเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ทิ้งให้เขางวดอีกสักนิดนึงก็ ใส่ปลาดุกลงไปเลยค่ะ
ใส่ผงชูรสนะคะ รสดี
นี่จ้ะได้แล้วค่ะเพื่อนๆทีนี้ใส่ปลาลงไปเลยนะคะนี่ ใส่ปลาดุกลงไปเลย เอาไว้ทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนค่ะเดี๋ยวค่อยกลับอีกรอบนึงพอ อีกฝั่งนึงเริ่มสุกเราก็กลับอีกรอบนึงเนาะไม่ให้มันเหม็นคาว นี่เดี๋ยวถ้าเราจับบ่อยมันจะเหม็นมันกลิ่นมันจะนี่อย่างนี้แหละค่ะ นี่จ้าเพื่อนๆแล้วก็ตัดหวานด้วยน้ำตาลปี๊บลงไปอีกนิดนึงนะคะ นี่ เสร็จแล้วกะทิลงไปเลยค่ะเป็นหางกะทินะคะ แต่หางกะทิก็เข้มข้นนี่ใส่แบบน้ำคลุกคลิกนะคะไม่ต้องใส่น้ำเยอะเนาะ เนี่ยแบบนี้ค่ะ แล้วต้มให้เขาเดือดอีกรอบนึงจนปลาเกือบ ใกล้สุกเต็มที่ค่ะแล้วค่อยใส่ใบยอ ใส่ เดี๋ยวใส่กระชายก่อนใส่กระชายแล้วก็ใส่ใบยอค่ะ นี่ค่ะ กระชายกับลูกโดดใส่พร้อมกันเลยนะคะ นี่ ต้มทิ้งไว้อีกสักไปปลาสุกหมดแล้วนะคะเพื่อนเมื่อกี้ชิมรสชาติแล้วอร่อยมากกลมกล่อมใส่ใบยอลงไปเลยค่ะ ใส่ใบยอเยอะๆเลย อันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วเนาะนี่ ใบยอ แล้วก็ต้มให้ไอใบยอสลบอีกสัก นิดนึงก็เสร็จเรียบร้อยเลยค่ะ แล้วก็ใส่ต้นหอมเข้าไปก็ได้เลยค่ะ นี่จ้ะเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงกะทิใบยอปลาดุกนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวไปกินข้าวกันเลยค่ะ โอ้ยมีเงาด้วย นี่จ้ากินข้าวค่ะเพื่อนๆค่ะแกงกะทิใบยอเด็กๆกินปลาทอดไหนน้องพลอย โอ้โหอร่อยพี่เพลงหันมามองคุณแม่หน่อยแล้วอร่อยไหมคะ เดี๋ยวกินข้าวกันค่ะ
อืม
กินข้าวกันค่ะ ตามประจำจ้ะจ้ะไปนั่งตรงนู้นเร็วๆเร็วๆลูก
มันจะพอแล้ว
ค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปที่แม่พาทำโอยแกงกะทิใบยอใส่ปลาดุกอร่อยมากเลยค่ะนี่เป็นอาหารแบบประจำครอบครัวเลยนะคะก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะทางช่องเพลงพลอย channel ค่ะ และอย่าลืมกดติดตามนะคะจะได้ชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะนี่เด็กน้อยเป็นอะไรเนี่ยฮะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายเก่งมากเด็กน้อย